อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกันนะครับ เวลา เจ็ดโมงเช้าเนาะกับ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกระบวนการที่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าไอ้กระบวนการย้อนกลับได้เป็นยังไงนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า reversible process นะครับ ทีนี้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้เนี่ยภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า irreversible process นะครับ และปัจจัยนะครับที่ทำให้มันย้อนกลับไม่ได้นะมันมีอยู่ สาม ตัวนะครับ วันนี้เอาตัวแรกไปก่อนก็คือ friction นะครับ friction หรือว่าแรงเสียดทานนะครับ ตัวนี้แหละครับในทาง thermodynamic ที่มันเป็นปัจจัยที่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ ก็คือ friction ก็ให้ case study อย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีกระบอกสูบอ่ากระบอกสูบนะครับอ่าผมมีกระบอกสูบอย่างนี้ ข้างในนะครับอ่ะก็เป็นแก๊สต่างๆนะครับ ข้างในก็เป็นแก๊ส โดยเริ่มต้นนะครับ เราก็จะมีอ่าอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งอ่าผมเขียนเผื่อไว้เลย ชิปนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็มีการอัดนะครับ อัดไอตัวลูกสูบเนี่ยลงไปนะครับกระบอกสูบก็ทำการอัดนะครับ อัดแก๊สเข้าไปเนาะก็จะมี pressure ค่าหนึ่งนะครับ ก็มีแรงอัดอ่าตรงนี้เข้าไป และถัดมานะครับ ตัวกระบอกสูบอ่าตัวลูกสูบของเรานะครับ มันก็อาจจะอยู่สักประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่สองกระบวนการ กระบวนการที่สองนะครับ ตรงนี้ข้างในมีแก๊สเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับอ่าเป็นความดัน พี สอง นะครับ ปริมาตรลดลงนะครับ ความดันมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะโดนอัดเข้าไป ทีนี้ประเด็นเราอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ที่ว่าไอ้ตรงกระบวนการที่สองนี่แหละ อยู่ที่ว่าตรงกระบวนการที่สองนี่แหละครับ มันจะสามารถกลับมาอยู่จุดเดิมได้หรือเปล่า มาอยู่จุดที่หนึ่งได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่ากระบวนการที่มันผันกลับได้นะครับ กระบวนการจากหนึ่งไปสองเนี่ย ตอนผันกลับได้มันก็ต้องจากสองมาหนึ่งใช่ไหมนะครับ คือเราไม่สนว่าตอนไปมันจะไปยังไงนะครับ แต่ตอนกลับมันต้องกลับด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่มีปัจจัยอื่นนะครับ ไม่มีแรงมาช่วยนะครับ แรงจากภายนอกหรือจากสิ่งแวดล้อมมาช่วยนะครับ อันนี้คือกระบวนการที่มันผันกลับได้อะแต่มันผันกลับไม่ได้คือยังไงครับ สมมุติว่า ตอน พี สอง เนี่ย อ่ะ มันดันเข้าไปตรงนี้ละ ตอนมันจะกลับนะครับ มันก็มีแรงดันตรงเนี้ย อาจจะ อ่ะ ผลักมันออกมานะครับ ผลักลูกสูบตัวนี้ออกมา อ่ะ แต่ด้วยที่ว่าตรงขอบของตัวในระบบนะครับ มันมี friction นะครับ มี friction ต้านมันอยู่นะครับ อ่า มี friction ต้านมันอยู่เนาะ friction ต้านมันอยู่นะครับ อาจจะทำให้มันกลับไม่ถึงนะครับ อาจจะได้อยู่ประมาณนี้ อาจจะได้อยู่ประมาณนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัย เฮ้ยพี่ ไอ้ตอนที่เข้าไปเนี่ยมันก็มี friction ไม่ใช่เหรอ นะครับ ก็บอกแล้วไงนะครับ วิธีการดูเนาะ กระบวนการผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้นะครับ เราไม่สนกระบวนการตอนหนึ่งไปสองเนาะตอนแรกนะครับ มันอาจจะมี friction แต่เราก็ออกแรงดันมันจนไปถึงกระบวนการที่สองได้นะครับ แต่ตอนกลับเนี่ยมันต้องกลับมาของมันเองได้เองนะครับ เราไม่ได้ไปช่วยอะไรมันเนาะนะครับ แต่ตอนไปเนี่ยเราก็ใส่แรงไปเต็มที่ครับ มีอะไรใส่ให้หมดนะครับ ตอนกลับมันต้องกลับได้ด้วยตัวเอง ถ้ามันกลับได้ด้วยตัวเองไม่ได้ แสดงว่ามันเป็นกระบวนการผันกลับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัว friction หรือตัวความเสียดและแรงเสียดทานเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยที่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ โอเคไหม อันนี้คือตัวแรกนะครับ โอเค ก็อธิบายสั้นๆอย่างนี้ว่า friction เนี่ยมันคือปัจจัยที่ทำให้ย้อนกลับไม่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เหลืออีกสองตัว อีกสองตัวคืออะไรบ้างนะครับ อ่ะ อีกสองตัวก็คือ fast compression fast expansion นะครับ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นการถ่ายเทความร้อน อ่ะ เดี๋ยวอีกสองวันเรามาเรียนกันนะครับ ในเวลา เจ็ดโมงเช้าเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ